สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ8702ไม่ได้เลย อันนี้คือหลุดเลยนะคะ1670 4169 41มีไหม ต้องวินกันนะทุกคน 69ก็ต้องวินนะ วินในนี้นะฮะ นี่ มันเป็นอะไรที่ไม่ประทับใจ ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้มาซ่อมให้นะทุกคน ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็ได้ใบแนวทางไปแล้วเนาะ ได้อะไรเดี๋ยวดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หุ้นอยู่ในนี้ปังมาก มากไม่มากก็ต้องไปดูเองค่ะ 3 หุ้นในใบเดียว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 นะคะ นะคะ มา 73 ติดไว้นิดนึงนะทุกคนอันข้างบนเนี่ย นะ กันไว้นิดนะทุกคนมี92ก็ต้องมี62นะ ติดไว้สัก1 บาทนะทุกคน นะคะนี่นะทุกคน วันนี้วันเสาร์นะเด่น36ค่ะ ไทยเราได้อะไรไม่รู้ จำไม่ได้3617 40 43 47 10 14 17 40 43 47 10 14 17ก็ไม่มีอะไรถ้ามา16อุ้ยแต่ถ้ามา97นี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ นะครับ ประมาณนี้นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะเป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะขอให้โชคดีนะอันนี้คือเน้นนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ประมาณนี้แหละ4 หน่อยเอ้ย3 หน่อยนะนี่นะตามนี้เลย รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะขอให้โชคดีค่ะ